ครม.เศรษฐกิจเร่งกระตุ้นการท่องเที่ยวลดหย่อนภาษี 20,000 บาท เริ่ม 29 ตุลาคมถึง 15 ธันวาคมนี้ นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีประชุมคณะกรรมการนโยบายเศรษฐกิจครั้งที่ 1 เน้นย้ำการร่วมมือกับภาคเอกชนทำนโยบาย Quick Big Win ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศโดยพิจารณามาตรการ Quick Big Win 5 เสาหลักกระตุ้นสั้นได้ผลยาวกระจายตัวได้แก่ข้อที่ 1 กระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ข้อที่ 2 ลดภาระหนี้ประชาชน ข้อที่ 3 เพิ่มสภาพคล่องให้กับ SME ข้อที่ 4 เพิ่มการออมของประชาชน และข้อที่ 5 การลงทุนเพื่ออนาคต
ด้านนายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าได้เสนอมาตรการกระตุ้นการท่องเที่ยวโดยให้ประชาชนทั่วไปสามารถนำค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยวใช้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 20,000 บาทและจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคมถึง 15 ธันวาคม 2568 หากเดินทางท่องเที่ยวในเมืองรองก็จะสามารถลดหย่อนภาษีได้ 1.5 เท่า ส่วนโรงแรมหรือที่พักในเมืองรองที่ต้องการปรับปรุงโรงแรมให้น่าอยู่และน่าดึงดูดนักท่องเที่ยวสามารถนำค่าใช้จ่ายหักภาษีได้ถึง 2 เท่า รวมถึงพิจารณาขึ้นทะเบียนผู้ประกอบการที่ยังไม่ถูกต้องและไม่ได้สิทธิประโยชน์เหล่านี้ให้เข้าระบบอย่างถูกต้อง ทั้งนี้ที่ประชุมยังได้พิจารณาเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณภาครัฐจากปีงบประมาณ 2568 ที่ยังเบิกจ่ายไม่หมดโดยจะต้องเบิกจ่ายให้เสร็จสิ้นภายในไตรมาส 2 ของปี 2569 เพื่อนำเงินจากงบประมาณเก่ามาช่วยฟื้นเศรษฐกิจค่ะ